สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือความรู้หุ้นมูลค่า1ล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรด หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วก็นักเทรดฮีโร่นะฮะ วันนี้ชวนท่านฟังธรรมะครับ ธรรมะกับการเทรดนะฮะ ตั้งชื่อว่าทุกข์ทำให้มนุษย์ฉลาดขึ้นฉันใด การขาดทุนก็ทำให้นักเทรด ฉลาดขึ้นฉันนั้นนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากพระ สองท่านนี่ฮะ ไอดอลผมเองฮะ ท่านพระพุทธทาสบอกว่าความทุกข์ทำให้เราฉลาดขึ้น ความทุกข์ทำให้บุคคลเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ นี่เป็นงานที่ เซนสมายเขาทำไว้ครับเป็นภาพวาดที่สวยมากเลยนะฮะ และนี่เป็น คำสอนของหลวงปู่ชานะครับท่านบอกว่า ทุกข์นี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เกิดปัญญา ทำให้เรารู้จักพิจารณาทุกข์สุขนั่นสิมันจะปิดหูปิดตาเรา มันจะทำให้เราไม่รู้จักอดไม่รู้จักทน ความสุขสบายทั้งหลายจะทำให้เราประมาทนะฮะ ดีมากเลยใช่ไหมครับ นอกจากนั้นหลวงปู่ชาท่านบอกว่าทุกข์ เป็นข้อแรกของอริยสัจ คนทั้งหลายพากันเกลียดกลัวทุกข์ อยากหนีทุกข์ไม่อยากให้มีทุกข์เลย ความจริงแล้วทุกข์นี่แหละ จะทำให้เราฉลาดขึ้นทำให้เกิดปัญญา ทำให้เรารู้จักพิจารณาทุกข์ทุกข์นั่นสิ แต่สุขนั่นสิมันจะปิดหูปิดตาเรา มันจะทำให้เราไม่รู้จักอด ไม่รู้จักทน เพราะฉะนั้นความสุขสบายทั้งหลายนั้นจะทำให้เราประมาทครับนะฮะเห็นไหมครับ ผมชอบนะประเด็นนี้คือ คนส่วนใหญ่มักจะ ไม่เอาทุกข์ครับเกลียด รู้สึกเจ็บปวดเมื่อตัวเองเจอทุกข์และ เจ็บปวดเมื่อเห็นคนอื่นเจอทุกข์ โอเคละมันก็เป็นธรรมชาติเราครับมันทำให้เรา รู้สึกว่าเราอ่อนโยนขึ้นนะเราเป็นมีความเป็นมนุษยธรรมมากขึ้นแต่ ถึงกันนั้น ก็ไม่ได้บอกว่าใครก็ตามที่ เห็นคนอื่นทุกข์แล้ว ใจแข็งหรือว่าเยือกเย็นเป็นคนที่ แตกต่างนะแต่ผมอยากบอกว่าเนี่ย เราควรที่จะเข้าใจดีกว่า อย่าผลักให้ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ เราไม่ต้องการอย่าผลักให้ทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ เป็นผู้ร้ายนะครับเพราะว่าอะไรครับ พระท่านบอกครับนะอย่างน้อยสองท่านนี่บอกว่า จริงๆแล้วความทุกข์มันมีประโยชน์นะครับมันมีความประโยชน์ อย่างท่านพุทธทาสท่านบอกว่า ความทุกข์ทำให้คน เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือว่าพูดง่ายๆคือความทุกข์ทำให้เราบรรลุธรรมนะครับ หลวงปู่ชาท่านบอกว่าความทุกข์ทำให้เรา เกิดปัญญาครับ ผมว่าประเด็นนี้ สามารถที่จะเอามา ใช้ร่วมกับการเทรดได้อย่างเหมาะเจาะเลยนะครับคือ การขาดทุนอ่ะ มันก็คือทุกข์ในการเทรดนะครับนึกภาพออกใช่ไหมว่าการขาดทุนก็คือทุกข์ในการเทรดครับ กำไรอ่ะ ก็คือความสุขในการเทรดครับแต่ อะไรล่ะที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่าอะไรล่ะที่ทำให้เราพัฒนามากกว่า ก็คล้ายกับสิ่งที่ท่านหลวงปู่ชาท่านบอกคือจริงๆแล้วเนี่ย ความทุกข์หรือการขาดทุนนั่นแหละ การขาดทุนนั่นแหละ การขาดทุนต่างหากที่ทำให้ เราฉลาดขึ้นครับแต่ว่ากำไรนั้น มักจะทำให้เราประมาทครับทำให้เราโง่ลงไปนะฮะ แล้วการขาดทุนด้วยความทุกข์เนี่ย ทำให้เราฉลาดขึ้นได้อย่างไรครับผมเองเนี่ยนะ ต้องบอกท่านแบบแฟร์ๆแล้วว่าผมเองนี่ เทรดมา7 ปีแล้ว เจอแต่ความทุกข์ตลอดครับเจอแต่ความทุกข์ตลอดคือการขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับ แต่ ผมไม่เคยที่จะ เจ็บปวดกับมันมากมายนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่ เย็นชาก็ได้นะเป็นคนที่แบบ ผ่านอะไรประมาณนี้มาพอสมควรนะอย่างเช่น ตอนที่ผมเรียนมหาลัยนะ เข้าครั้งแรกนี้ผมโดนรีไทร์นะ <laughs> ตอนรีไทร์ผมยังงงๆเลยว่ากูโดนได้ไงวะ หรือเปล่าวะคนอื่นอาจจะเจ็บปวดรวดร้าวแต่ผมเฉยๆนะ อาจจะเป็น ความแบบนี้แหละอาการแบบนี้ที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวคืออาจจะความรู้สึกช้าจึงทำให้ ผมมีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับ อาจถึงขั้นที่เรียกว่าเย็นชาเลยก็ได้นะฮะ จึงทำให้ผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีการพิจารณาการขาดทุนหรือความทุกข์ ได้มากกว่าคนทั่วไปแบบนี้แล้วกันผมไม่ค่อยฟูมฟายกันมากเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงลิสต์ครับการขาดทุนเนี่ย ทำให้เราฉลาดขึ้นได้อย่างไรหนึ่งครับ ทำให้เรารู้จักตัวเองว่ายังไม่ดีพอครับสำคัญนะครับว่าความเจ็บปวดความพ่ายแพ้ก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ผลักเราให้กลายเป็น คนที่ไม่ดีหรอก โอเคละมันก็รู้สึกบ้างแหละเราด้อยกว่าคนอื่นแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเรามองอีกมุมนึงคือเราไม่ดีพอจริงว่ะ มันบอกความจริงเราครับว่าเราต้องพยายามให้มากขึ้นนะ 2. การขาดทุนเนี่ยทำให้เรารู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนนะ เนี่ยเราไม่ดีพอจุดอ่อนตรงไหนวะหาดิถ้าหาเจอเนี่ย ถ้าคุณแก้ได้นะ คุณจะลดความทุกข์ข้อนั้นลงไปครับ เห็นไหมครับ ดีนะฮะ การขาดทุนหรือความทุกข์เนี่ยถ้าคุณพิจารณามันได้นะคุณจะรู้ว่าตรงไหน ที่เกิดทุกข์หาสาเหตุได้เจอครับแล้วก็แก้มันครับแล้วคุณจะหายทุกข์เรื่องนั้นไปครับนะฮะ 3. ความทุกข์ทำให้คุณไม่ประมาทครับการขาดทุนเนี่ย ทำให้คุณไม่ประมาทนะครับเพราะว่า แน่นอนครับคุณต้องระวังไม่อยากเจ็บแบบเดิมไม่ใช่ไหม อย่างคุณเคยขาดทุนหุ้นปั่นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยนะ คุณก็จะระวังมากขึ้นนะคุณยังไม่เล่นนะมันเสี่ยงเกินไปแล้วเว้ยนะฮะถ้าคุณเคยขาดทุนกับหุ้นเสร็จสลึงมาสักตัวโอ้โห ครั้งหน้านี่คุณจะไม่เล่นต่อไปอ่ะใช่ไหมนี่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้เรานะครับทำให้เรา ไม่พลาดซ้ำเรื่องเดิมครับไม่ประมาททำให้เรามีความรัดกุมในการ เลือกหุ้นมากขึ้นทำให้เรา มีสิ่งที่เรียกว่าการคัดกรองที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ 4. การขาดทุน ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นใช่ครับอย่างเมื่อกี้ครับนะครับถ้าคุณเคยขาดทุนกับหุ้นปั่นมาผมจะระวังมากขึ้นกับหุ้นปั่น คุณขาดทุนกับหุ้นเศษสลึงมาก็ระวังมากขึ้นคุณขาดทุนหุ้นเพราะว่าคุณซื้อตามข่าว คุณก็ระวังมากขึ้นครับนี่ฮะนี่แหละ การขาดทุนความทุกข์สอนเราครับทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นนะฮะ 5. การขาดทุนทำให้เรามีความมุ่งมั่นครับ หาความรู้มากขึ้น ทำให้เราเป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับผมว่าข้อนี้ดีมากเลยนะฮะ คือ ถ้าคุณเจียมตัวแล้วว่าคุณยังไม่เก่งนะ เนี่ยแค่คุณ รู้จักตัวเองว่าดีไม่พออ่ะใช่ไหม แล้วคุณมีความปรารถนาว่าอยากจะเก่งขึ้นอยากจะฉลาดขึ้นอยากจะดีขึ้นเนี่ย คุณจะเปิดใจในการเรียนรู้ครับนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าคุณเป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับ โอกาสที่คุณจะพัฒนาการให้ดีขึ้นคุณจะรู้อะไรมากขึ้นคุณจะฉลาดมากขึ้นมีแน่นอนครับนะฮะนี่ฮะยกระดับเราให้เก่งขึ้นได้นะฮะทำให้เราฉลาดขึ้น อย่างที่หลวงปู่ท่านว่านะครับ 6. การขาดทุน ทำให้เรากล้าพัฒนาตัวเองครับเห็นไหมครับ น้ำไม่เต็มแก้วก็เหมือนกับว่าเรารู้ว่าเรายังขาดอะไรอยู่ ถ้าเราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เราหาอะไรก็ตามที่มาเสริมให้เราแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยโอ้โห คุณจะได้เทียมทานมากขึ้นครับ ไม่มีอะไรหรอกครับที่จะดีไปกว่าการขาดทุนไม่มีอะไรหรอกที่จะดีกว่าการที่เราพ่ายแพ้นะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับภูมิคุ้มกันครับ ให้เรา มีกลไกในการป้องกันตัวเองให้เรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีนะครับของความทุกข์ครับทำให้เราเกิดปัญญาครับถ้าเรา กล้าที่จะ พิจารณามันครับพิจารณามันเรียนรู้มันและยอมรับมันครับเริ่มต้นจากการ ปลดทุกข์นะครับ ต้องรู้ว่าเราทุกข์อะไรก่อน ง่ายๆนะครับว่าปลดทุกข์คุณนึกถึงอะไรครับ การถ่ายอุจจาระนะครับ คุณปวดท้องใช่ไหม ต้นตอคุณปวดท้องแล้วก็ไปขับถ่ายคือเขาว่าปวดท้องเนี่ยปวดท้องถ่ายแน่นอนคุณก็ไปถ่ายนะครับยอมรับคุณปวด ใช่ไหมครับแล้วก็ไปถ่ายก็จบครับเนี่ยเช่นกันครับทุกอย่างของความทุกข์เนี่ย มีสาเหตุครับยอมรับมันว่าเกิดจากนี่แล้วก็ เข้าไปครับเรียนรู้มันแล้วก็ เข้าไป แก้ไขมันหาสาเหตุให้เจอแล้วแก้ไขมันปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ เมื่อไรก็ตามครับที่เราเข้าใจความทุกข์ ไม่มองความทุกข์ว่ามันเป็นปรปักษ์ ไม่มองว่าความทุกข์มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายไม่มองความทุกข์ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการมาแล้วเนี่ยอยู่กับมันได้ครับ เมื่อคุณอยู่กับความทุกข์ได้นั้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นครับเพราะว่าคุณจะรู้ว่าอะไร อะไรเป็นสาเหตุให้ทุกข์ คุณจะได้เลิกมันครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขหรือ จริงๆคำพระท่านได้บอกเสมอว่า สุขก็อย่าสุขมาก ทุกข์ก็อย่าทุกข์มากอยู่ตรงกลางครับท่านจะ มีจิตใจที่ ไม่เหลิงมากเกินไปนะภาพปะ ความสุขอะ ทำให้เราประมาทครับนะครับ ความทุกข์ทำให้เราฉลาดขึ้นแต่ว่าถ้าทุกข์มากไปก็เจ็บปวดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยอยู่ตรงกลางครับ อย่าสุขมากอย่าทุกข์มาก เราจะฉลาดมากขึ้นไปกว่าเดิมครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับของการเอา คำสอนของ พระอาจารย์ของผมนะครับเล่าให้ท่านฟังครับ ทุกข์ ทำให้มนุษย์ฉลาดขึ้นฉันใด การขาดทุน ก็ทำให้นักเทรดฉลาดขึ้นฉันนั้นครับก็ลองเอาไปคิดต่อด้วยครับผมเองเนี่ยอยากจะนำเสนอประเด็นนี้ให้ท่านเข้าใจการขาดทุนนะครับจริงๆผมเองเนี่ยอยากบอกไปอย่างที่บอกไปคือว่าผมเองนี่ ขาดทุนมาต่อเนื่องครับ แต่ผมก็ได้อะไรมากมายจากการขาดทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ผมเข้าใจในเรื่องของ ทำความเข้าใจพยายามศึกษาเรื่องของจิตวิทยาการเทรดมากขึ้นเราเนี่ย จุดเริ่มต้นมาจากการขาดทุนนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าประเด็นเนี่ยอยากส่งต่อนะครับให้ท่านเอาไปคิดต่อกันนะฮะ ก็หวังว่าจะทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็ฉลาดขึ้นแล้วก็กำไรจากการเทรดอย่างยั่งยืนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ